เฒ่าของเฮานี่ล่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังวันนี้ผมจะมารีวิวหนังสัปเหร่อก่อนจะไปเริ่มรีวิวผมก็ขอกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยครับงั้นเราไปเริ่มกันเลย หนังในจักรวาลไทบ้านทำมา ก็มีทั้งหมด 6 เรื่องแล้ว คือเรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์ไทบ้านเดอะซีรีส์ 2.1 ไทบ้านเดอะซีรีส์ 2.2 ไทบ้าน BNK 48 จากใจผู้สาวคนนี้ หมอปลาวาฬและเรื่องนี้เป็นเรื่องล่าสุดยางอสัปเหร่อเอาจริงเราว่าจักรวาลนี้มาไกลกว่าที่คิดในฐานะที่ตามดูมาตั้งแต่ภาคแรกจนมาถึงเรื่องสัปเหร่อหนังก็ค่อนข้างเติบโตและพัฒนาไปมากแต่สิ่งที่หนึ่งที่ยังคงเหมือนเดิมคือบรรยากาศความไทบ้าน ที่มีความบ้านบ้านมีความตนกอบอวนและอบอุ่นเป็นกันเอง สิ่งที่ต้องชื่นชมมากเลยคือแม้ว่าโทนหนังจะเปลี่ยนผันจากปกติหนังไทบ้าน จะต้องเป็นหนังตลกปนดราม่าแต่พอเรื่องนี้มันต้องมาโทนสยองขวัญปนความตลกและดราม่าที่เป็นหัวใจของไทบ้านสิ่งที่ว่ามาก็ยังอยู่ครบหมดแม้จังหวะความสยองขวัญ และบรรยากาศอาจไม่ได้ใหม่ แต่พอมันมาอยู่ในพื้นที่อีสาน และด้วยโทนหนังไทบ้านเลยทำให้หนังได้รสชาติที่แปลกใหม่ ดีค่อนข้างชอบหนังที่มีความสยองขวัญ ตลกจังหวะตลกในยามสถานการณ์คับขันหนังมีความธรรมชาติมากเลยทำให้หนังดูตลก และกลมกล่อมมากในโทน ซึ่งปกติเราจะเห็นหนังไทยทรงนี้ที่เน้นยิงมุกและตบ มุกด้วย sound effect เป็นส่วนใหญ่พอหนังมีอะไรแบบนี้เลยดูดีมาก และแตกต่างมากเลย โดยเรื่องนี้ตั้งแต่เปิดเรื่องมาเราก็ได้ระทึกขวัญกันเลยทีเดียว เป็นฉากที่ผมก็ยังติดตามมาจนถึงตอนนี้บอกหรอกว่า จะเป็นอะไรเนื้อเรื่องที่เราได้ดูจากตัวอย่างอาจจะเกี่ยวกับวิญญาณเป็นส่วนใหญ่ อาจจะดูน่ากลัวสำหรับใครบางคนจนไม่กล้าเข้าไปดูเลยก็ได้ แต่ผมบอกแล้วว่าไปดูเถอะ เพราะเรื่องนี้มันดีมากหนังเรื่องนี้ผมต้องขอยอมรับเลยว่าเล่าเรื่องได้ดีมาก ผมที่ยังไม่เคยดูไทบ้านเดอะซีรีส์ภาคก่อนมาดูก็ยังเข้าใจและอินมากด้วย สรุปแล้วเรื่องนี้ก็ยังคงคอนเซปต์หนังผีอยู่นั่นแหละแต่จะแฝงข้อคิดในการใช้ชีวิตว่า คุณเราน่าจะทำที่ต่อกันก็ทำตอนที่มีชีวิตซะเถอะเพราะตอนที่ตายจากไปแล้วเขาก็จะไม่สามารถรับรู้อะไรได้อีกแล้ว รักคุณที่อยู่กับเราในปัจจุบันนี้ให้มาก เพราะถึงอยากจะกลับไปแก้ไขอดีตมากแค่ไหนมันก็สายไปเสียแล้วแทนคำชมให้เลย คือ CG ทำได้ดีมากผมนี่คือว้าวเลย และเป็นหนังที่ทำให้เราเสียน้ำตาหลายรอบมาก ทั้งนี้เรื่องนี้เราประทับใจมากเป็นหนังไทยที่ทำออกมาได้ดีเกินความคาดหมายเลย ตอนนี้หนังกำลังเข้าโรงอยู่ไปดูกันเยอะเลยครับ สัปเหร่อก็เป็นหนังภาคแยกจากจักรวาลไทบ้านที่ยังคงเพลิดเพลิน และสนุกมาก แม้อาจเดินเรื่องตะกุกตะกักแต่ระหว่างของหนังก็ทั้งกลมกล่อมตลก และภาคดราม่าก็เข้มข้นกำลังดี จึงทำให้เป็นหนังไทยบ้านที่มีเสน่ห์ผมผสานกลิ่นความสยองขวัญยอ และตลกได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวสำหรับผมให้คะแนนผมให้ไว้ที่ 7 เต็ม 10 ครับ ก่อนจากกันไปผมก็ขอกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยครับนั้นผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ